สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ 16 ธันวาคมค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ โดยฝั่งของตลาดหุ้นไทย SET Index เมื่อวานปิดที่ 1,623.66 จุด ลบไป 0.43% มูลค่าการซื้อขาย 63,107 ล้านบาท โดยภาพรวมของตลาดหุ้นในหลายประเทศแกว่งแคบค่ะระหว่างรอผลประชุมเฟด ตลาดมีความกังวลและเลือกขายออกมาก่อน นอกจากนี้ยังเผชิญแรงกดดันจากปัจจัยในประเทศ จากกระแสข่าวทางการจะหยิบยกการเรียกเก็บภาษีจากการขายหุ้นมาพิจารณาอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของค่าเงินบาทค่ะปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 40 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวค่อนข้างแคบ ปัจจัยหลักตลาดรอดูความชัดเจนของการประชุมเฟดส่งผลให้นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำธุรกรรม เอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกเล็กน้อย โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์คอร์ปอย่างไรก็ดีค่ะนักลงทุนชะลอการซื้อหุ้นก่อนที่จะรู้ผลการประชุมเฟด โดยนิกเกอิปิดไปที่ 28,459.72 จุด บวก 0.10% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดลบค่ะ เนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เป็นปัจจัยฉุดหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภค นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับแรงกดดันจากการรายงานยอดค้าปลีกของจีนที่ขยายตัวน้อยกว่าคาดในเดือนพฤศจิกายน เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ 3,647.63 จุด ลบไป 0.38%ค่ะ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ หลังจากที่เฟดประกาศชัดเจนว่าจะยุติโครงการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ในเดือนมีนาคม 2565 ซึ่งเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ ดาวโจนส์ปิดที่ 35,927.43 จุด บวก 1.08% S&P 500 ปิดที่ 4,709.85 จุด บวก 1.63% และ NASDAQ ปิดที่ 15,565.58 จุด บวก 2.15%ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพุธค่ะ โดยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีและกลุ่มเฮลท์แคร์ที่ปรับตัวขึ้น แต่หุ้นในกลุ่มค้าปลีกและกลุ่มพลังงานที่ร่วงลงนั้น กดดันตลาดก่อนธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศมตินโยบายการเงินหลังเวลาปิดตลาดหุ้นยุโรป CAC 40 ปิดไปที่ 6,927.63 จุด บวก 0.47% DAX ปิดที่ 15,476.35 จุด บวก 0.15% และฟุตซี่ร้อยปิดไปที่ 7,170.75 จุด ลบ 0.66%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักหลังจากผลการประชุมของเฟดเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ นอกจากนี้ดอลลาร์ยังได้รับแรงกดดันจากรายงานยอดค้าปลีกของสหรัฐที่ขยายตัวต่ำกว่าคาดในเดือนพฤศจิกายน ทางฝั่งของน้ำมันค่ะสัญญาน้ำมันดิบเวสตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้เพิ่มขึ้นมา 0.2% ปิดที่ 70 ดอลลาร์ 87 เซนต์ต่อบาร์เรล หลังสหรัฐเปิดเผยสต็อกน้ำมันดิบลดลงมากกว่าคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ซึ่งบ่งชี้ว่าความต้องการใช้น้ำมันในสหรัฐยังคงแข็งแกร่งนอกจากนี้ค่ะตลาดนี้รับแรงหนุนจากการที่เฟดประกาศชัดเจนว่าจะยุติการซื้อพันธบัตรตามมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือ QE ในเดือนมีนาคมปีหน้าเพื่อสกัดเงินเฟ้อส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะบวก 0.2% ปิดไปที่ 73 ดอลลาร์ 88 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะท่ามกลางการซื้อขายที่ซบเซาเนื่องจากนักลงทุนชะลอการซื้อขายก่อนที่จะรู้ผลการประชุมของเฟดโดยสัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์ลบไป 0.44% ปิดที่ 1,764 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ